แครี่เคลื่อนไหวแล้วหลังเบิ้ล ปทุมราชประกาศปิดฉากรักทางไกล ทั้งขอบคุณและขอโทษ ตัดสินใจลดสถานะอีกคู่ค่ะสำหรับศิลปินหนุ่มอารมณ์ดีเบิ้ล ปทุมราชกับแฟนสาวลูกครึ่งแครี่ เมื่อล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมประกาศปิดฉากรักทางไกล โดยตัดสินใจลดสถานะจากคนรักเหลือเพียงแค่การเป็นพี่น้อง พร้อมกับย้ำชัดว่าเป็นการพูดคุยตกลงกันด้วยดี โดยมีข้อความว่าความรักสวยงามเสมอไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้น ระหว่างทางหรือปลายทาง ตอนนี้ผมกับแครี่ได้ยุติสถานะการเป็นแฟน เหลือเพียงสถานะพี่และน้อง มิตรภาพที่สวยงาม เราตกลงกันจบกันด้วยดีมาสักพักหนึ่ง เพียงแต่ไม่มีโอกาสได้โพสต์ชี้แจง เพราะผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของคนสองคนที่ยากจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ แม้แต่ครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวขอบคุณทุกความสุขทุกรอยยิ้มในตลอดเวลาที่ผ่านมา และขอโทษหากมีช่วงเวลาที่ไม่มีความสุขหรือเสียใจ แครี่เป็นคนที่น่ารักสำหรับผมตลอดไป ขออภัยหากไม่สะดวกที่จะสัมภาษณ์หรือว่าสร้างข่าวจากประเด็นนี้ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเราทั้งคู่ตลอดมา ยังหวังดีกับน้องเสมอ ทั้งนี้ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนๆ ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก รวมทั้งแครี่เองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิ รูปหัวใจสีขาว2ดวงค่ะ